Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just want
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ได้อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้แจกรหัสตามชื่อคลิปเลย 4EX นะครับ คือไม่ได้เล่นนะครับ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมขายแม่งก็ถูกไปนะฮะ 4EX นะครับ ก็เลยแจกแม่งเลยนะครับจบโซโล100นะครับแข้งประมาณ 80-90 ประมาณจำไม่ได้แล้วแล้วก็โรเจอร์นะครับ แล้วก็มีหนวดดำอีกตัวนะครับผมก็ไม่ได้เล่นเพราะว่ามาเล่นรหัสนี้แทนเนี่ยครับก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะครับ มาแบบเล่นรหัสนี้แทนนะคือแบบมีหลายรหัสก็ไม่ได้เล่นนะก็แจกแม่งซะจบ ขายก็ถูกถูกนะครับ ก็ไม่ได้มาเอายอดวิวอะไรคนดูที่ดูมาแต่แรกก็รู้อยู่แล้วว่าช่องผมแจกจริงแค่ไหน กติกาไม่ต้องเยอะเลยไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องอะไรก็รู้อยู่แล้วนะครับ คนดูเก่านะครับ ก็รอรับรหัสได้เลยนะครับ แต่ใส่ไว้ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ ขอให้เวลาถึง10 นาทีที่ใส่โฆษณาหน่อยนะครับ แต่คืออยากเล่นให้ดูนะแต่เล่นไม่ได้นะเครื่องนี้แหลกชิบหายเลยนะไม่เหมือนเครื่องเก่านะมันไม่ค่อยแหลกนะเครื่องนี้มันแหลกนะครับอันนี้ไม่คิงคิงก็แบบอัพ skill ไปก่อนเวล100เลยหมดแหละคิงไปคลิปที่แล้วนะเวล100แต่คิงแม่งได้น้อยจัดมีคิงในตู้เปล่าก็ไม่รู้เนี่ยท้าทายอันนี้ไม่ใช่ survival 100นะไปลง survival 100ดีกว่าแล้วก็พูดไปเรื่อยๆขอสัก10 นาทีอ่ะเดี๋ยวใส่รหัสไว้ให้นะครับ survival 100ลงได้ยังวะน่าจะลงได้แล้วแหละแบบมันแหลกอะเครื่องเนี้ยนะครับ ก็เลยไม่อยากเล่นเลยมันขัดใจขนาดเวลาเราดูคลิปแหลกๆเลยมันชอบดูเลยนะครับถ้าแบบทำคลิปแหลกๆไปคนดูมันก็ดูไม่สนุกก็ไม่อยากให้ก็เลยไม่อยากทำลงอ่ะอาหารนิกะเอานิกะไปไม่เอาเอาคิงดีกว่า survival 100 <coughs> แล้วก็ช่วยกันดูหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้รู้สึกเหมือนคลิปมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปิดกั้นคลิปมั้ง YouTube นะครับยอดวิวน้อยเกินนะครับไม่แจ้งเตือนหรือว่าไงก็ไม่รู้นะครับ เห็นป่ะมันแหลกเงี้ยก็เลยแบบไม่อยากทำนะครับ ดูแล้วมันไม่สนุกนะครับ ขนาดผมดูคลิปบางช่องเงี้ยที่แบบสมัยก่อนอ่ะบางเกมมันแหลกๆเงี้ยผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับดูไม่สนุกไม่เพลินเลยก็เลยไม่อยากทำให้คนดูดูนะครับก็เลยแบบเห็นไม่ค่อยมีคลิปเล่นรีวิวเหมือนแต่ก่อนนะมีแต่เปิดตู้อย่างเดียวนั่นแหละครับเหตุผล เหตุผลก็ประมาณนี้เลยแต่ถ้า RV เล่นได้อยู่แต่คราวนี้มันก็เดิมๆแต่อาจจะเรื่อยๆลงนะครับ ทำลงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เอารหัสไปเล่นกันก่อนละกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยละกัน ใครได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ 4Ex เลยนะเว้ย ผมเล่นไปประมาณเนี้ยนะครับ โอ้โหบัตรไม่ทันใจมึงตีตีตีมันตายตายดิ เล่นเองเหรอ ไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับบัตติรัต ฝีมือง่อยเลย นี่ดอทไม่เป๊ะเลยนะครับไม่ได้เล่นนานจัด ไอ้บาร์กี้มันชอบดอนนะผมบอกเลย <coughs> แต่ก่อนที่เคยเล่นนะในเซอร์เวอร์100เนี่ยบาร์กี้แม่งดอทช่ำชิบหายเลยไม่รู้บาร์กี้หรือตัวอะไรนะที่มันดอทช่ำๆจำไม่ได้แล้วในเซอร์เวอร์100เนี่ย ไม่มีตัวดอทช่ำๆอยู่ ตัวค่อนข้างโกงนะคิงนะครับ บอกเลยบินดีตายอ่ะนิกงนิกะอย่าไปสนใจอ่ะนิกะมาเหอะนะครับถ้ามีคิงอยู่ เอามึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย8นาที มัน8นาทีไวจังวะ ในเกมนับเร็วเหรอ วีมันเร็วใช่ไหม8นาทีจริงๆเหรอวะเนี่ย <coughs> ติดไฟตายนะครับ ตายห่ากันหมดอะจังหวะเนี้ย ไม่รอดสักตัว ตอนแรกผมไอเนี้ยนะ จะทำเกมไอ้นี่นะไอ Jump Assemble นะครับผมนะที่มันเป็นเกมอนิเมะนะครับที่มันเปิดโค้ด beta แต่ผมตื่นไม่ทัน10 โมงอะ ตั้งแต่มันเปิดให้โค้ด beta วันแรกแล้วกูตื่นมาลงทะเบียนไม่ทันจนวันนี้เลยนะครับ เปิดมาจะอาทิตย์เลย หรือว่าจะ ไม่ใช่ดิเกือบอาทิตย์แล้วนะครับยังลงไม่ทันสักวันเลยนะครับ ตื่นไม่ทันสักทีนะครับก็เลยเดี๋ยวรอตื่นทันแล้วเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ด้วยนะครับน่าเล่นชิบหายเลยนะครับ คล้ายๆ RV เลย มันแบบเป็นอนิเมะไงนะครับสนุกดีนะครับแต่ละตัวก็โอเคที่ดูรีวิวมา skill แบบนารูโตะเงี้ยก็เหมือนในเมะเลย skill หนึ่งเงี้ยแยกร่างได้ 3-4 ร่างเลยนะครับ แถมใช้ skill ตามตัวที่เราใช้ด้วยนะครับ ร่างแยกเราอะตามแบบที่เราใช้ skill ในร่างหลักด้วย ไม่โคตรดีเลยนะครับ โคตรน่าเล่นเลย ตายหมดเลยจังหวะนี้โมลงโมเลียแต่ก่อนเด้งเลือดตียากชิบหายเลยโมเลียนะ survival 100ผมบอกเลย อย่างนี้ตายหมดอะเจอคิงกูอะ อะไรนี่คิงเวล70นะเนี่ย survival 100ง่ายขนาดนี้เลยเหรอแต่ก่อน ผมเล่นซาโบไฟอะเวล100อะยัง survival ยากเลย เจอพวกคุซงคุซันเนี่ย อย่างง่ายเลยนะครับเดี๋ยวนี้ survival 100ของกล้วยๆผมบอกเลย ต้องมี skill อะไม่มี skill ปิดยากนะเนี่ย นี่นะมึงดอช่ำเหรอมึงดอช่ำมั้งเหรอ ผมไม่โดนโดนรัวโดนรัวตีกูรัวเนี่ยเนี่ยหนวดขาวร่างแก่ผมทันด้วยนะร่างเนี้ยตอนผมเล่นตั้งแต่ตัวเนี้ยมาหนวดขาวกับเอสอะ ที่มันมาให้เปิดตู้เลยนะครับเล่นตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดอะนะครับผมอะ แล้วก็แต่ตอนนั้นยังไม่เล่นจริงจังไงก็มาเล่นอีกทีก็รู้สึกว่าจะเป็น ตอนไหนว่า CP9 หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าก่อน CP9 ไม่รู้จำไม่ได้ ตาย survival 100ทำ quest ไงมันให้ผมไป survival 100ไงคือแบบขี้เกียจเล่นเงี้ยอัดคลิปอะ survival 100ไปเลยแล้วกัน ตึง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  เห็นว่ามันมีภารกิจมือใหม่ตรงนี้ ยังไม่ได้วะ มี survival 100แล้วเคลียร์ battle ล่างสร้างเหรียญโอเค นะก็รหัสก็ตามนั้นเลยนะครับใครได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับก็คลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ